ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับแฟนคลับ FC ทุกๆท่านนะครับตอนนี้พ่อน้องดาวได้ สั่งรถ หกล้อดำครับเอาทรายมาให้เจ้าดาวครับ ขอบคุณมากทุกๆท่านครับที่รักในครอบครัวดาวเคียงเดือนนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณน้องเสือมากนะครับ ที่มาถ่ายคลิปให้ FC ดูและมอบความสุขให้ FC ทุกๆท่าน สิ่งที่ผมตอบเขาตอบแทนมาให้ผมครับ FC ตอบแทนมาคือ ผมก็ภาคภูมิใจมากนะครับที่แฟนคลับ FC ที่รักในครอบครัวดาวเคียงเดือนครับ
มี FC จากสวีเดนนะคะ สั่งดิน มาให้ บ้านดาวมงคลเล่น พี่เดือนแชมเปิลก่อนเลย พี่เดือน เล่นอย่างมีความสุขเลยค่ะ ดูดินรถหนึ่ง พี่เดือนเล่นเหลือแค่นี้แล้วค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้าดาวมงคลกลับมาแล้วมาเจอดิน จะมีอาการเป็นอย่างไรจะดีใจไหม ก็เอาไว้ให้ เดือนด้วยแล้วก็แม่แป้งแล้วก็ดาวด้วย จะได้เล่น ดูอาการเขาเวลาเขามาถึงนะคะตอนนี้เขายังไม่ได้กลับมาจากที่ทำงานค่ะเดี๋ยวเราจะไปรอดูกันว่าถ้าเขากลับมาจากที่ทำงานแล้วจะเป็นยังไงเมื่อมาเจอกองดินกองเบ้อเร่อ เดี๋ยวคอยดูนะคะนี่นี่นี่มาแล้วมาแล้ว มาแล้วไอ้ดาวมาแล้ว ดาวได้กองดินบักย่างหลายเลยวะ พี่เดือนเล่นกองดิน เย็นสบายใจเฉิมเลย พุ่นนะดาวเห็นยังมาพุ่นกองบักใหญ่เลย ดาวกองดิน กองดินกองดินแล้วดาวดาวดาว ดาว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  สิให้ผูกบ่นอบัดนี้เห็นกองดินนอ ให้ผูกบ่นอบาดนี้ ไปลูกไปไปผูกผูกก่อนเดี๋ยวค่อยเล่นให้ไปผูกแม่ก่อน บ่แล้วดอกยื้อใส่ปะนี่ล่ะสิแล้วอยู่ติ มันก็เย็นเนาะดินทราย ดูดินกองนี้นะคะ
พี่เดือน พี่เดือน
ลูกชายสองคนลูกชายบ้านนี้มีความสุขได้เล่นดินค่ะ อันนั้นลูกชายคนโตพี่เดือน ดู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 ไอ้หมูเรา พี่เดือนเราจะไม่ค่อยได้ออกสื่อเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นแล้ว แล้วก็แม่ดาวเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ จะเข้าใกล้ได้เฉพาะพ่อเขา เพราะว่าเขาเป็นวัยรุ่นแล้วเขาคึกคะนองอะค่ะ เขาก็ต้องอยู่แบบนั้นแหละค่ะ แต่ก็ให้เหมือนกันนะคะ ดูทั้งพี่ทั้งน้องเลย เล่นกันใหญ่เลย ดูไอ้ดาวเรา มีความสุข ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี ที่มอบความสุขให้ครอบครัวดาวเคียงเดือน ขอบคุณมากๆนะคะสงสัยวันนี้ไม่ได้ผูกแน่เลยค่ะ จะเล่นแบบนี้แหละ
กล้วยไว้คนนะ
โอ้ยเตะลูกบอล เตะลูกบอลกิ้งขลมขลมขลมเลย
กล้วยไว้น้องเร็ว
แม่แป้งเราก็สาขากินอย่างเดียว ดาวก็เล่นอย่างเดียว ส่งมาแม่ <laughs> แลน้ำกลนพี <laughs> เห็นพีเอากล้วยมาให้ไปนะเขาเลย เอฟซี คนที่ซื้อดินทรายให้คือสิดีใจเนาะดาวเนาะ เล่นคุ้มค่าเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี ที่มอบความสุขให้เจ้าดาวกับพี่เดือน ส่วนแม่แป้งแล้วสาขากินอย่างเดียว ไปแล้ว
อันนี้คุณแม่มานี่มาอยู่ใกล้เจ้าดาวนี่ มาอยู่ใกล้เนี่ย เจ้าดาวให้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 กล้วยอยู่เลยนี่มาถ่ายใกล้ๆนี่
เจ้าก็หาแต่แนวให้เล่นเนาะ
เออลูกชายข่อยเนาะลูกชายของเจ้าบ่แหวนเนาะ
พุ่นมึงลูกชายใหญ่เพิ่นก็โกงกลหูแล้วว่าดาวมันได้นิสัยชอบเล่นมาจากไผนั่นนั่นนั่นเบิ่งเบิ่งว่าเห็นแตะดากสั้นดีลี <laughs> พุ่นยกแข้งยกขาเว้ยม่วนคักทั้งพี่ทั้งน้องเลยบัดนี้ เล่นบ่ห่วงของกินเลยค่ะ กล้วยนี่เก็บมาไว้ให้เป็นกองก็บ่กินได้ค่ะบ่ได้สนใจละห่วงขี้ดินหลายกว่าโอ้เตะบอล <laughs> อันนี้เขาเอิ้นทรายอันนั้นบ่แม่นติทรายขี้เป็ด
อืม
เออบ้านเฮาเอิ้นทรายขี้เป็ด ไว้ถ้าเทไว้ถ้าถมพื้นปรับพื้นดินก่อนที่เทปูน
เออ มามามาผูกกันเร็วๆพอจะไปเรียกแล้ว
จะให้ผูกบ่เนาะเห็นกองดินป่ะนี่